เปิดภาพวิวยามเช้าเหนือเมืองเชียงใหม่บริเวณจุดผ่อกอยวิวดอยสุเทพในช่วงเช้าท้องฟ้าเมืองเชียงใหม่เกิดหมอกบางๆหลังฝนตกวิวดอยผาดำหลังหมู่บ้านหน้าพระตำหนักภูพิงค์หันเจดีย์โลหะปราสาทวัดอรัญวาสนับเป็นโลหะปราสาทแห่งที่สองในไทย คุณผู้ชมช่วยกันแชร์ข่าวนี้ออกไปถึงความงดงามของจังหวัดเชียงใหม่นะครับบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้หลังจากฝนตกติดต่อกันหลายวันวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่บริเวณจุดผ่อกอยวิวดอยสุเทพซึ่งที่นี่เป็นแห่งจุดหนึ่งที่ยอดฮิตนะครับก่อนถึงโค้งขุนกันเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพจะมีนักท่องเที่ยวปากันขึ้นไปผ่อกอยวิวแสงแรกมองเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่เช้าตรู่ตลอดทั้งวันรวมไปถึงช่วงเมื่อคืนผ่อกอยวิวตัวเมืองเชียงใหม่ที่จะแตกต่างกันในช่วงแต่ละเวลา บอกว่าใครเคยไปที่นี่ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับช่วงเช้ามีกลุ่มเมฆลอยอยู่เหนือมาพร้อมกับแสงแรกที่ค่อยๆขึ้นจากขอบฟ้าแต่ก็จะมีหมอกลอยเหนือตัวเมืองบางๆพอสัมผัสได้ว่าเป็นหมอกสีขาวงามตัดกับสีท้องฟ้าสีขาวของก้อนเมฆมีสีดำจากก้อนเมฆที่ปกคลุมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นความงดงามของธรรมชาติจุดที่ผ่อกอยวิวดอยผาดำหลังหมู่บ้านหน้าพระตำหนักภูพิงค์ซึ่งเป็นจุดที่นิยมนะครับบอกว่าใครเคยไปลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันที่นี่ก็วิวงามนะครับเป็นพอจุดที่ผ่อกอยเมืองเชียงใหม่ในช่วงเช้าเกิดทะเลหมอกปกคลุมเป็นผืนกว้างตัดกับสีเขียวของเทือกเขาฝั่งเพิกตำบลบ้านปงอำเภอหางดงอย่างสวยงามนี่หันเจดีย์โลหะปราสาท ชัดเจนเลยนะครับนับเป็นโลหะปราสาทแห่งที่สองในไทยและเป็นโลหะปราสาทแห่งที่สี่ของโลก โดยความชุ่มชื้นจากหยาดฝนประกอบด้วยอุณหภูมิที่ลดต่ำลงส่งผลให้เกิดไอน้ำควบแน่นกลายเป็นหมอกหนาแน่นปกคลุมไปทั่วหุบเขาและตัวเมืองตังลุ่มโดยเฉพาะจุดผ่อกอยวิวบนเส้นทางขึ้นดอยสุเทพนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เดินทางขึ้นไปสักการะพระธาตุในยามเช้าก็บ่พลาดที่จะบันทึกภาพความงดงามนะครับก็ถือว่าช่วงนี้จังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮางามครับปรากฏการณ์ทะเลหมอกบนดอยสุเทพหลังฝนตกถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าบรรยากาศจังหวัดเชียงใหม่กำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแม้จะอยู่ในช่วงปลายเดือนกันยายนแต่อากาศบนดอยก็เริ่มเย็นสบายสร้างความสดชื่นและดึงดูดให้นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติผู้รักการถ่ายภาพเนี่ยหลายคนก็ต้องไปถ่ายภาพทะเลหมอกกันงามขนาดเลยครับ